Honda Civic FD Fitment สวย ๆ แบบนี้มีของดีแน่นอน
ที่สำคัญผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งแล้วนะครับ ครับครับ ไปครับ ดูครับ มาพร้อมมาพร้อมกันแอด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 อะไรครับเนี่ย
มาพร้อมกับ ไอเคครับคันล้อ โอ้
เฮ้ยครับผม
วันนี้เราจะมาขาย CIVIC FD
ครับผม
ปี ศูนย์แปด กันนะครับ มาด้วยชุดแต่งสุดเท่เลย
ฝากระโปรง Kevlar
เป็นหุ้มใช่ไหมครับ
อ่า pure ครับ
เพียวเลย
ใช่ pure คาร์บอน
โซดาไม่ใส่
ไม่ใส่เลยครับเอาเอาใส่
น้ำไม่ น้ำไม่เอา
pure ๆเลยเอาแบบฮึด
คนละเพียว
อ่า
เพียวเป็นไง เดี๋ยวดูกัน
มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ข้างในไหมครับ
ไม่มีใครตอบนะครับ แต่ถ้ามีใครตอบมา
<laughs> วิ่งดิครับ
ยุ่งเลยนะครับ ไม่มี
ไม่มี
ขอให้ดูว่ามันเป็นเพียวคาร์บอน
ใช่แล้วนะครับ
ชุดแต่งเท่ๆเลยด้านหน้า
แล้วก็ชุดแต่งเท่ๆนะครับ
ยังไม่หมด
ซี อี ยี่สิบแปด
ล้อแท้นะครับ มาพร้อมกับเบรก Brembo โอ้โห
อ่า
ใหญ่จัง <laughs> ที่สำคัญจัด fitment ด้วยโช้คเอช
โชค
ได
เฮช ได
นี่เป็นไง ทรงกำลังสวยเลย
ใช่แล้วครับผม
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมด
side skirt
เยโด
side skirt เท่ๆแบบนี้สวยๆเลย
สวยสวย
แล้วก็ยังไม่หมด
อ่า
ไปดูข้างหลังกันครับ
อ่ะ
ไปครับ
เราก็มาถึงบั้นท้ายกันแล้ว
บั้นท้าย
<laughs> บั้นท้าย
บั้นเด้า
บั้นท้ายพอเอาเอา
อ๋อมันมันบั้นเด้านี่คืออะไร
ไม่รู้
ใช่ใช่บอกว่าบั้นเด้าคืออะไรบั้นท้ายไหม
ไม่รู้ สะสะโพกเหรอหรืออะไร
ช่างมันดีกว่านะ
อ่ะนะครับ มาอยู่กับท้ายรถดีกว่าง่ายดี
ท้ายรถเรา ปีศูนย์แปดดูยังไง
ไปศูนย์แปดไฟโดนัทก็คือไฟกลมนี่แหละ
ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงศูนย์แปดจะยังเป็นตัวนี้
ใช่ครับ ใช่
ศูนย์แปดต้นปีเท่านั้น
ใช่ครับ ส่วนปลายปีก็จะเป็นไฟเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอ่าแปดเหลี่ยมนะครับ
แปดเหลี่ยม อ่า มาพร้อมเพียวอีกแล้ว
นี่ ฝาท้ายเพียวคาร์บอน
ใช่คาร์บอน Kevlar
พร้อมกับ H แดง
เพชรแดงนี่ตัดกันอย่างลงตัวกับสีไฟท้าย
ใช่ครับ ใช่
ที่สำคัญยังไม่หมด diffuser
แน่นอน
Kevlar เหมือนกัน
ใช่แล้วนะครับนี่โอ้โห
มีอะไรอีกไหมของแต่ง
ท่อ
มีท่อ มีท่อก็คือว่าทรงรถเนี่ยมีชุดแต่งครบแล้ว
ครับ ครบแล้ว
มีท่อให้มันดูเข้ากันด้วย
ล้อ ท่อ เบรกโช้ค
จุกๆไปเลยครับ
โอ้ ย
ที่สำคัญคันนี้มีกล้องถอยหลังด้วยอ่าแนวซิ่งก็จริงแต่เวลาถอยก็ยังแบบ
อ่า ครับ ปลอดภัยอยู่
อ่าปลอดภัยสะดวกสบายมองกล้องหลังได้
ใช่แล้วครับ
รถปีศูนย์แปดอยากรู้จังเลยภายในมันจะโซไหม
ไปสิ
อ่ะไปดูกันหน่อยดีกว่าไป
ไปครับ ภายในเป็นไงครับพี่เบส
คันนี้มากับเบาะหนังสีดำ
สีดำ
ดูสปอร์ต มากับแอร์ดิจิตอล
ดิจิตอล
วิทยุสองดินครับ ต่อบลูทูธฟังเพลงสะดวกสบาย
อ่า
ก็เขาเรียกว่าอะไรเสา เอ เหรอถ้า Alcantara
เป็นอาคันทาร่ากันกันไฟไหม้
อ่ามี มีลำโพงลำโพงด้วยเพื่อความสวยงามด้วยนู่นนี่นั่น
ครับผม
ผมให้ภายในคันนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันมั่งดีกว่า
อ่าพับอ่ะ
รถปีศูนย์แปดเบาะหลังยังเนียบๆอยู่เลย ไม่แตก
มีขาดไหม ไม่มีขาดเนาะ
ไม่มีขาดไม่มีล้มด้วย
โอ้โห
อย่าไปฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่า พี่เพชรจัดหน่อย ไงครับ
อ่า
เสียงทุ้มๆนุ่มๆไม่ไม่หนวกหูแบบป๊าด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 
อ่า ไม่ไม่อ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มี
อันนี้ทุ้มๆ
อันนี้ทุ้มๆพอ
เท่เท่
ไปก็แบบบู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 
เออสมควรแหละ
ไม่แล้วก็ไม่ห้ามด้วยนะ
เอาเห็นกำลังรอบกำลังมาอย่าไปขวางเดี๋ยวเวลาไม่ดี
อ๋อเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนชน
อ่า
อ่ะไปดูห้องเครื่องกันได้เลยครับ
อ่าไปดูกันครับมา
เราก็มาเปิดฝากระโปรงนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ถือเลยกว้างๆเลย
อ่ะ เฮ้ย
คันนี้
ทำไมมันถือง่ายขนาดนั้นนะ
ก็มันเพียวดูดิมันเบา
อ๋อลดลดน้ำหนัก
ใช่ไม่เชื่อดูไม่เจ็บด้วย
เจ็บด้วย เจ็บด้วย โอ้โห
ลงทุนนะกูเนี่ย หัวกูนี่โอ้โห
โอ้โห
ไม่ห่วงกูเลยการชนมีไหมครับคันนี้
โอ้โหไม่มีแน่นอนครับการันตี
อ่าก็อย่างที่เราบอกอยู่แล้วเราซื้อรถคัดคุณภาพอยู่แล้วชนหนัก
ใช่คัดคุณภาพ
ตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วม
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีเหลือ
ทำไมขัดกันเองแล้ว
ไม่มีแน่นอนการันตีได้เอาชีวิตผมเป็นเดิมพันเลย
อ่า ใช่ครับน้ำท่วม
อ่าคันนี้ก็ ไว้ใจได้
ก็ไม่มี
ไม่มี
ครับผม
มีแต่
มิด
ไม่มีก็คือไม่มี คันนี้เครื่องอะไรครับเพราะ Civic มันมีสองตัว สองพัน กับ หนึ่งพันแปดร้อย
อันนี้เครื่องพันแปดครับ
หนึ่งจุดแปดอี
หนึ่งจุดแปด อี
รถสวยๆของครบๆแบบนี้ล้อแท้เบรกโบ้โช้คเฮดไดชุดแต่งรอบคัน
ครับผม อืม อืม
ท่อใบหนึ่งภายในกิ๊บกิ๊บ
อืม อืม
เสนอขายอยู่เพียง
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
บาท
บาทอ๋อ
เครดิตดีสามารถจัดได้เต็มแน่นอนใช้เงินออกรถนี่หน่อยเท่านั้นเองใช่ครับ
นิดหน่อยก็ยังจัดได้เต็มอยู่ขอเพียงท่านมีเครดิตครับผม
จัดได้เต็มอยู่ ต้องบอกก่อนว่าผ่อนได้แค่ห้าปี
ห้าปีจะตกเดือนละประมาณ
นะครับ
เจ็ดพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะดูรูปรถคันนี้หรือคันไหนในร้านเราก็สามารถติดตามเราได้ในเพจ Facebook ตรงไหนดี
ใช่แล้ว ครับ ในเพจ เอาตรงไหน
ตรงนี้แล้วกัน
เอาตรงนี้นะครับผม
นี่ครับ อ่าแต่ถ้าอยากดูเป็นคลิปวิดีโอ
ก็ YouTube สิครับรออะไร
อ่าตรงไหนอ่ะตรงนี้
อ่ะตรงนี้แล้วกันอ่ะข้างล่างเอาให้เอาให้คลิปตัดต่อตัดยากๆหน่อย
ฝาก ฝากกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มีอีกช่องทางนึงครับ TikTok ครับตรงนี้ครับ
TikTok นี่ครับผม
ครับแต่ถ้าอยากซื้อรถกับพวกเรานะครับอ่ะเอ็กแนะนำครับ
ครับผมติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หก ได้เลยครับผม
หรือจะเป็นผมดีกว่าอ่าถ้าไม่ชอบ
หรือจะเป็นโอ้โห
X ชอบผมก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปดเบสเช่นเคยนี่
โอ้ย ตัวโดนอีกแล้วกูคลิปที่แล้วกูก็โดน
แต่ถ้าไม่ชอบเราสองคน
ไม่เอาสองคน
มีเซลล์ให้อีกสองท่านเบอร์นี้เลยครับ
ครับผมครับเมย์
อ่าก็ไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับพวกเราก็จะพยายามทำรีวิวเป็นคลิปออกมา
ครับผม ครับ
ทุกคันแล้วกัน
ทุกคัน
เผื่อท่านใดอยากดูเจาะลึกหรืออะไรก็ inbox เข้ามา
ได้เลย
วิดีโอคอลก็ได้พวกเราทำได้หมดนะครับ
ได้ คืออย่างสมมติลูกลูกค้าอยู่ไกล
ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดโอ้ยพี่เบสผมไม่มีเวลามาดูรถอ่ะ
เออภาพนิ่งแต่งเยอะหรือเปล่า
โอ้ตั้งอ่ะ
แต่งเกินจริงหรือเปล่าวิดีโอคอลเลยเดี๋ยวผมพาพี่จะดูซอกไหนมุมไหนเดี๋ยวพวกเราจัดการให้ทุกคนได้ทุกคนนะครับ
ใช่ ได้ ใช่แล้ว ใช่เลยครับผม
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอฝากกันไปด้วยสำหรับ DCAR นะครับสำหรับวันนี้
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไอเอ็กพาช็อตไอ้เหี้ย